ขออนุญาตเข้าห้องครับ
นักเรียนคะ วันนี้เรามีนักเรียนใหม่นะคะ เด็กใหม่ย้ายมาจากกรุงเทพ เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนแนะนำตนเองนะคะลูก
หนูชื่อเด็กชายพัชรพงษ์ พันแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อว่ากระติ๊บครับ
ปรบมือหน่อย เพื่อนย้ายมาจากกรุงเทพนะคะลูก ชื่อว่าอะไรนะลูก กระติ๊บใช่ไหมคะ กระติ๊บไปนั่งตรงนู้น
เราขอนั่งด้วยนะ ได้สิ นั่งเลย ได้กินข้าวแล้ว ไป ไปกินข้าวกัน วันนี้ได้อะไรมากิน วันนี้แม่เราทำสปาเกตตี้มาให้ แล้วเวลล่ะ วันนี้แม่เราห่อปิ่นโตมาให้ มันคือเส้นแกงผัดทะเล คืออะไรอ่ะ เราไม่เคยกิน มันเป็นเส้นๆ เหมือนสปาเกตตี้ไหม ก็คล้ายๆ นะ เดี๋ยวเราให้ลองชิม ไป เคยดูเรื่องสควิดเกมไหม โคตรสนุกเลยอะ เราก็เคยดู สนุกมาก พี่สมายรออยู่ที่โรงอาหารน่ะ ไปกันเร็ว
อ่ะ น้องกระติ๊บ น้องเคยกินไหม ลองชิมดู
ไง เส้นเหนียวนุ่มใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นแกง
เส้นแกงเป็นยังไงเหรอคะพี่
มา เดี๋ยวพี่บอกเอง เส้นแกงจะมีลักษณะคล้ายๆ เหมือนเส้นเล็ก แต่จะเหนียวและนุ่มมาก
ใช่ๆ และที่สำคัญผลิตที่แกลงจังหวัดระยองเรานี่เอง เดี๋ยวน้องๆ ทานไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมาให้ ปะ สมาย
อ้าว หมดแล้วเหรอ กำลังกินเพลินๆเลย เราอยากกินอีกเหรอมาเวล
เอางี้เอางี้ พรุ่งนี้วันเสาร์ไปเยี่ยมบ้านเราไหม
เดี๋ยวเราทำให้กิน แม่เราสอนแล้ว เรื่องกินไว้ใจเราได้ โอเค เราให้แม่ไปส่ง เราด้วยมาเวล โอเค พรุ่งนี้เจอกัน มาเวล มาเวล อยู่หรือเปล่า พวกเรามาแล้ว อยู่ อยู่ มากันแล้วเหรอ ใช่ใช่ มาแล้ว เข้ามาในบ้านก่อนสิ แม่เราเตรียมของไว้แล้ว กินอ่ะ เก่งนะเวล เออ จริง น่ากินอ่ะ
แม่เราบอกว่า เส้นแกงตัวเส้นมีความเหนียวนุ่ม ผัดคลุกเคล้ากับซอสผัดไทยและซีฟู้ดแบบจัดหนัก ทั้งกุ้งหมึก รสชาติกลมกล่อมเข้าเส้น ได้ลองสักจาน เหมือนได้กลิ่นอายทะเลลอยมาเต็มๆ
อ่ะ ลองชิมดู อร่อยใช่ไหม ใช่ เราขอล่าสุดได้ไหม ได้สิ สวัสดีเพื่อน วันนี้มาเวทำเส้นแกงผัดทะเลให้เรากินด้วย เพื่อนที่กรุงเทพเขาบอกว่าน่ากินอ่ะ ไว้มาเที่ยวที่ระยองนะ เดี๋ยวเราทำให้กิน